สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาสอนในการรีดผ้าแบบง่ายๆกันนะครับ ไม่ว่าใครก็ตามสามารถรีดได้หมดเลยนะฮะวันนี้เนี่ยเราจะมาใช้โดยการใช้นี่นะครับ นี่เลยเตารีดอิเล็กโทรลักนะครับ ตัวนี้รับประกันได้เลยครับ 2 ปี ไม่มีทางเสียแน่นอนครับ แต่ถ้าเสียเนี่ยเรามีอะไรเปลี่ยนนะครับ ที่ศูนย์ service บริการ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้จะมาเริ่มโดยการรีดผ้าก่อน โอเค วันนี้ผมจะมี 3 ตัวอย่างนะครับ 1 ทั้งชุดทำงาน 2 เป็นเสื้อใส่เล่นนะครับ 3 เป็นกางเกงสแล็กนะครับผม อันดับแรกก่อนเลยนะครับ เราจะมาเริ่มจากเสื้อก่อนละกันนะฮะ โอเค นะครับ เราต้องจัดผ้าให้ตึงก่อนนะครับ ทีนี้ เราก็เอาเสื้อมานะครับวางนี้ก่อน สมมติเป็นเสื้อกีฬาแล้วกันนะฮะหรือเสื้ออะไรก็ได้ที่เราอยากจะรีดนะจัดขอบจัดอะไรให้ดีๆนะฮะ จัดให้ดีเลย ทีนี้ นะครับเราจะมา เริ่มกันเลย อุณหภูมิไฟนะครับไม่ต้องสูงมากนะครับ เอาแบบว่ากลางกลางไม่ถึงกับไหม้นะฮะแค่แบบว่าพอรีดได้ให้มันเรียบนะครับผม มันอยู่ที่อุณหภูมิไม่ต้องแรงครับ เนี่ยเราก็ค่อยรีดไป เนี่ยสมมติเนาะมันยังยับอยู่เราพยายามจัดตรงขอบเสื้อนะครับ ให้มัน เป็นเส้นๆนะฮะ นี่ครับ สมมติว่าอย่างนี้เนาะเราก็โอเคมา ค่อยๆนะครับ ถูผมจะถูอย่างนี้ก็ได้ถูอย่างนี้ก็ได้ นี่ครับ พยายามทำเสื้อให้มันตึง เพราะหนึ่งเลย ถ้าเป็นผ้ายืดเนี่ย มันก็มีโอกาสที่มันจะตึงนะครับ แต่เนี้ยเราแค่ ทำให้มันรีบเฉย นะเราจะถูอย่างนี้ก็ได้ นะครับ แต่อย่าไปแช่ไว้นานไม่งั้นเดี๋ยวไหม้ ตรงนี้เนาะโอเคนะ จัดไป โอเคครับฝั่งนู้น โอเค ทีนี้เราพลิกมาด้านหลัง ด้านหลังก็เหมือนกันฮะเราพยายามจัด ให้มันเป็นเส้น รู้สึกเกียร์ไปหน่อยแล้วก็ตึงมันดึงมานิดหน่อยฮะดึงมาหน่อย ดึงมาหน่อยโอเค เนี่ยเรารีดอย่างนี้เลยแนวยาวก็ได้ นี่ครับทีนี้ เราก็จะมาพับเสื้อกัน โอเคนะครับ นี่ เลือกสูตรก่อนนะที่จะพับ ผมน้อยก็จะอย่างนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วครับหนึ่งชุด วางไป เอาไปเป็นชุดทำงานนะครับชุดทำงาน ก็สมมติผมยกตัวอย่างว่าเป็นเสื้อ โปโลนะครับ หรือว่าเป็นอะไรอย่างนี้เนาะเราเอาชุดนี้วางตรงนี้ก่อนโอเค เราจะรีดจากแขนกันนะครับตรงแขนเสื้อก่อนนะ รีดแขนเสื้อมันเรียบก่อนทีนี้เราก็ จะมาทำการรีดทีละอย่างนะครับเอาแขนเสื้อก่อน แขนเสื้อก่อนเนาะ จัดตรงขอบให้ดีนะฮะเป็นเส้นๆอย่างนี้เนาะ แล้วค่อยๆถูไปถูเรา นะครับใจเย็นๆร้องเพลงไปด้วยก็ได้ คุณจะรู้บ้างไหมคืนนี้ผมนอนไม่หลับ เราค่อยถูไปเห็นไหมครับ มันเริ่มเรียบแล้ว ค่อยๆนะฮะถูไปช้าๆช้าๆค่อยๆเห็นไหมเริ่มเรียบแล้ว นะครับเห็นไหมเริ่มเรียบแล้ว ทีนี้เรามาสลับด้าน อีกฝั่งหนึ่ง เห็นไหมครับ ฝั่งนู้นได้แล้วเนาะเราก็ เอาไปฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ โอเคฝั่งนี้แล้วก็ โอเคเริ่มนะครับค่อยๆ ครับก็ค่อยๆเห็นไหม มันเริ่มเห็นความเรียบเลยครับเราค่อยๆรีดมา นะครับเริ่มเรียบแล้ว ต่อมาอันนี้คือเรารีดแขนนะครับ ต่อไปเรารีดด้านหน้า นะครับผู้ใหญ่เด็กๆเนี่ยสามารถไปใช้ได้หมดเลยนะครับหรือว่าแม่บ้านที่เพิ่งหัดทำงานใหม่ๆอย่างเช่นว่างานรีดผ้างานซักผ้านี่นะครับ ซักได้นะฮะแต่บางคนก็รีดไม่เป็นอย่างเงี้ยก็เนี่ยครับลองฝึกดู อาจจะไม่ผมว่าจะไม่ได้รีดแบบเก่งมากนะแต่ว่าก็พอได้นะครับ พอได้นะฮะ ก็อย่าลืมนะครับตรงปกตรงคออะไรอย่างนี้เราก็พยายามรีดด้วยนะครับ นี่นะฮะโอเค เราก็มา ถึงคราวด้านหน้านะครับตรงนี้เราก็จัดให้มันเรียบเหมือนเดิมเหมือนกันนะฮะ จัดให้เรียบเหมือนกัน โอเค เห็นไหมเริ่มเรียบแล้ว เห็นไหมครับฝั่งนี้เริ่มเรียบแล้วนะต่อมาฝั่งนี้นะครับ โอเคฝั่งนี้เราก็จะพับไว้ให้ดีๆสมมติว่าโอเคตรงนี้ไม่รีบ โอเค นี่ครับเราค่อยๆรีดไป เห็นไหมเริ่มเรียบแล้วนะครับ นี่คือเรียบแล้วนะ ถูหลังนิดนึง โอเคครับ นี่ก็ เป็นโดยรวมก็ประมาณนี้นะฮะเราก็จะทำการ พับ อันนี้คือเป็นแบบสาธิตนะครับผมจะรีดด้านหน้าอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็อยู่ที่สะดวกความสะดวกของคนนะครับ เราก็จะมาพับ ต่อไปกางเกงนะฮะตัวสุดท้ายแล้ว นะครับกางเกงแล้วก็จะมาเริ่มจากการนะครับอย่างนี้ก่อน อย่างนี้ จับแนวยาว โอเค เริ่มกันเลย เกงแล้วก็เนี่ย โอเค นะครับ เราก็จับเป็นครอบเป็น นะครับเราก็จะมารีดต่อเลย นะฮะ มันก็ใกล้เรียบแล้ว ไม่มีอะไรมากครับกางเกง พยายามจับมันตึงไว้นะฮะ นี่ครับอันนี้เบื้องต้นนะของกางเกงเนาะ แล้วก็มาด้านหลังนะครับ ด้านหลังกางเกงนะฮะเราก็จะมา จัดก่อน นะฮะ ตัวเองนะมา เรียบร้อยครับ สำหรับกางเกง เรียบร้อยมีอะไรมากนะครับ โอเคครับก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับที่รับชมในวันนี้นะครับผมวันนี้ได้ทำการรีดผ้าทั้ง3ตัวนะครับทุกตัวเรียบหมดเลยนะฮะแล้วก็อีกอย่างเลยตัวนี้มันเป็นเตารีดที่ดีมากนะครับก็คือ Electrolux ตัวรุ่นนี้นะครับผม ก็ขอฝากไว้ในอ้อมกอดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ถ้าหากว่านำเสนอผิดพลาดประการใดไปต้องขออภัยนะครับ ขอบคุณมากครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ